ซมจุดไหนเป็นพิเศษเนี่ยเราต้องบอกเขาไป นะ อันนี้เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ดีงาม ดีงามดีงามแต่อย่าลืมว่าตอนที่ช่วงรับพลังแล้วนะสัมผัสพลังแล้วเนี่ยนะมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พลังจะเปลี่ยนแปลงก็คือช่วงที่มาสเตอร์ส่งพลังไปให้ ที่ส่งไปให้ทุกคนเพราะว่าเห็นว่า พลังงานตรงนี้มันยังไม่พร้อมที่จะเชื่อมกับเครื่องมาสเตอร์ก็เติมพลังลงไปหน่อยนึง เป็นการ เพิ่มปริมาณทางฟิสิกส์ในเชิงฟิสิกส์ของพลังงานเข้าไปให้ ตรงนี้นะเติมเข้าไปเพื่อให้มันสมดุลกับเครื่องให้มันเป็น คลื่นพลังงานให้มันตรงกับเครื่องตรงเนี้ย ที่ส่งไปให้นะ พอมันสมดุลกับเครื่องปั๊บตอนนี้ทุกคนก็จะเชื่อมเครื่อง MSR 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 แล้วก็รหัสตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด0011ใช่ไหมเสร็จปุ๊บมันก็จะฟึบเข้ามาที่ตัวเราอีกทีนึง เราก็จะรู้สึกอีกทีนึงถึงพลังงานที่เข้าไปแล้วช่วงสแกนอีกทีนึงที่เราจะรู้สึก